จะมา
โอ้
อ๋อ
สรุปนิววาง
ของเธอของฉัน
อ๋อ
มึงเข้าถ้ำมันฟินขนาดนั้นเลย
มันตกมันเจ็บไหม
หน้าบ้านก่อนจริง
มี
มึงเซิร์ฟเรามีผีด้วย กล้องเปิดเอง นี่เห็นกล้องเปิดเองวะ
อ่ะไม่กูก็เห็นเป็นปกตินะ วิญญาณ ไอ้นี่ทำไมเนี่ย ไอ้เออ
ไม่ทำอะไรเลย
โอ้ยเขาขึ้นมาบนห้องเลยซอมบี้อยากเอาผมมาก เอาไอ้นี่มายุ่งกับกูทำไมเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยมึงเอาโอ้ยรวมเพศกันเอาออกไม่ได้ กูตกใจ เอาไอ้นี่เป็นไรเนี่ยเอาไอ้นี่เป็นไรไอ้นี่เป็นไร เลียบ้านกูทำไมมึงเลียบ้านกูทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงเก่งกันไปแล้ว
ก็จะตีไป สามอันนะมันจะเป็นขนมปัง
แม่ แม่ แม่ช่วยด้วย
เออมามึงลองไปดูคอรัลรีฟดิ เป็นอะไรที่สวย ที่พี่หนึ่งส่งไปอ่ะพิกัดอ่ะ
มาเรา ขับเรือลงไป จะมา
โอ้ ถ้ากูไปนึกว่ากูน่าจะตาย
ไม่ตายหรอก
มา เดี๋ยวเห็นพอก่อนเห็นพอ เห็นพอ เห็นพอ ต่อไป
แบบเปิดใช่ป่ะ
ลอยขึ้น ลอยขึ้น ลึกจังวะกูจะตายแล้ว
เสียงสุดท้ายมาก
ใจของเขาใส่ลงไปว่ายใน
เฮ้ยใครเป็นไร ใจะเย็น
มึงเยอะชักว่าว
ฮะ
อ๋อมองไปตรงประตูนรกมันอยู่ทางซ้ายทางขวาหรือทางหน้าหรือทางหลัง
มองตรงข้ามกับหมู่บ้านอะ ตรงข้างหน้าประตูนรกอะ
อ้าววางบลาวานะ
ว้า ระวังตกเกือบเลยกูเก่งตัวแทบไม่ทันเลย
มึง blackstone สวยมาก
เฮ้ย
อ้าวเอิร์ธ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วมั้ง เฮ้ย bro โอ้ยช้าอุ้ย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 ตัวนี้ซิ่งจัดตัวนี้ซิ่งจัด ตัวนี้มาแน่ตัวนี้มาแน่ เดี๋ยวมึงสองด้ามเลยเหรอเฮ้ย Yo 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 bro chill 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 be cool be cool man cool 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 man
มันคือแบบว่ามันมีทุกอย่างที่อยากได้
ฮึบ ยะ เฮ้ยชีวิตกูเฮ้ย มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมมึงอยู่ไหนพวกมึงอะ
ผมนี่ไม่เข้าใจ
มึงอยู่ไหนมึงจะเอาใช่ไหม มึงจะเอาใช่ไหม
ขาดกูเนี้ย
เฮ้ย เดี๋ยว ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเฮ้ยมึงรู้ยังเฮ้ย อย่าประสานเสียงดิเฮ้ย รู้สึกว่าสองตัวนี้มันจะ drop ขึ้นมา
ขนาดใหญ่ จะให้มันนอนอยู่อพาร์ตเมนต์.com ก็ไม่ได้
ไม่ drop สักตัว เฮ้ยมึงมีอีกตัวเหรอ
คุณเอง
โอ้ยอย่าแรง เฮ้ย